Life could be a dream. Life could be a dream.
จับดีๆนะครับอู้สวยงามจังเลย ที่ไหนเนี่ย ขี่ชิงช้าที่ไหนครับ ที่สวนอินทผลัม กูชินาราย นะ ระวังหมาด้วยนั่นหมาก็มีนั่น เห็นไหมนั่น ครับ เดี๋ยวค่อยไป ให้หมามันนะ ระวังระวังมันมาแล้วต้นน้ำ ว้าว สวยไหมครับ
สวยมีดอกไม้ด้วยอ่ะ
ครับ มีดอกไม้ด้วย
แล้วก็มีพานี่ด้วย
หรือว่ามีสะพานเหรอครับ
ใช่
มีสะพานมีอะไรอีก ระวังครับ ตรงนี้เป็นรอยต่อครับ จุ๊บ
ไปตรงนั้นครับ
ครับ ระวังลงได้ไหมนี่ตรงนี้
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ฮะตรงนี้ขี่อีกเหรอ
ดูสามันที่
ครับจับแน่นๆนะ
ชิงช้าอยาก
จับ จับ เออ นั่นแหละ ขาถึงไหม มันเหวี่ยงแรงนะ จับดีๆ มันจะหล่นกลุกมา
กูรู้ก่อน
ลงกลุกเลยนะ มันจะกลุกเลย
ยายท่านไหนอยากโหนน่ะอันนี้น่ะ
ครับ โหนตรงไหน
ไง
เอาโหนก็โหน
ยายเอามาชี้ใหม่น้ำมา ตามหลังต้นน้ำมา
ครับ
ตามหลังต้นน้ำมา
ครับ
ตามหลังต้นน้ำมา
มาดูอะไรครับ
เดี๋ยวไปจับมือหน่อย
เห็นไหมนั่น ครับ
กลัวจะน้ำหล่นไปนี่
เหรอ แล้วน้ำเห็นอะไรไหมหนุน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 เห็นสบายไหม
นี่
ระวังมันจะตกตรงนั้นตรงนั้นเป็นหลุม
ตรงนั้นเป็นหลุม
มันมียีราฟ ค่อยขาค่ะ
ยายท้ายยายท้ายอันไฟอัน
Life could be a dream. Life could be a dream. Dream.